สวัสดีครับ วันนี้ตาสนบ้านทุ่ง กินอาหารอย่างไทยๆครับ นี่เป็นไง ปลาทูทอด นี่กุ่มดอง ผักเสี้ยนดอง มะเขือต้ม น้ำพริกสูตรเด็ดตาสนบ้านทุ่ง นี่ครับ ยำ รู้เปล่ายำอะไรเนี่ย นี่ ยำหนมจีนสูตรเด็ดตาสนบ้านทุ่งนี่น้ำปลาร้าอร่อยอร่อย เป็นไง ดูหน้าตาสนซะหน่อยครับ สวัสดีครับ ผมตาสนบ้านทุ่ง อ้าวเจอกันอีกแล้วครับ เย็นนี้ตาสนบ้านทุ่งทำอาหารแบบไทยๆกินครับ นี่เป็นไง ปลาทูน้ำพริก ยำขนมจีน นี่ตาสนบ้านทุ่งครับ โอเคครับอ้าวเดี๋ยวมาดูอาหารสักหน่อยครับ นี่ครับ อาหารไทยๆตาสนบ้านทุ่ง ปลาทูทอดนี่ทีเด็ดเลยครับแต่ก่อนเราบ้านนอกบ้านนอกต้องปลาทูทอด น้ำพริก ยำ ขนมจีน ผักเสี้ยนดอง กุ่มดอง มะเขือ เปาะต้มนี่สูตรเด็ดกับข้าวเย็นนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ จากตาสนบ้านทุ่ง